สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ สวัสดีวันอังคารที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ อ่ะต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ที่บอกว่าจะให้ดูหลวงพ่อทวดคือองค์นี้นะครับ เป็นพิมพ์เตารีดใหญ่ เนื้อว่านผสมดินกากยายักษ์นะครับนี่เป็นพระของขวัญเหมือนกันนะครับ หน้ากล่องเขียนว่า หลวงพ่อทวด พระของขวัญวัดห้วยมงคล พิมพ์เตารีดใหญ่นะครับ หลังเรียบ หลังเรียบ หลังเรียบแต่ก็จะมี โรยผงอะไรเนี่ยโรย โรยผงพลอยเขาเรียกว่าเกล็ดพลอยโรยเกล็ดพลอยเข้าไปด้านหลัง เหมือนกับพิมพ์พระรอดเลย เหมือนพิมพ์พระรอดอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ มาดูกัน คลิปที่แล้วเป็นพิมพ์พระรอด คลิปนี้ให้ดูพิมพ์เตารีด องค์นี้ให้ร่วมทำบุญห้าสิบบาท องค์ละห้าสิบบาทนะครับองค์นี้อ่ะมาชมกันเลยนะครับ อ่ามาชมกันเลยนะครับ นี่เลย องค์จริงๆจะอยู่ในกล่องแบบนี้นะครับ เป็นพิมพ์เตารีดใหญ่นะครับ พิมพ์เตารีดปีห้าห้าเป็นพระของขวัญเหมือนเดิมนะครับแต่เป็นพิมพ์ใหญ่ พิมพ์ใหญ่หลังเตารีด รูปทรงสามเหลี่ยมเหมือนเตารีดครับก็เลยเรียกว่าพิมพ์ทรงเตารีดนะครับ เป็นเนื้อว่านผสมดิน ดินกากยายักษ์นะครับเนื้อว่านผสมดินกากยายักษ์ มาดูกันสิสวยงามไหมคมชัดไหม นี่นะครับ สวยคมชัดเหมือนกันนะครับสวยคมชัดมาก มีส่องดูดีๆมีลูกตาด้วยนะครับเดี๋ยวซูมขึ้นมาอีกหน่อยนึง นี่โอ้โหสวยมากครับสวยมาก มีคราบไข่ขึ้นนิดหน่อย เห็นมวลสารเห็นผงสุวรรณขึ้นเห็นผง ว่านต่างๆขึ้นด้วย นี่ ซูมเยอะไปนะครับ ตรงนี้หลังเรียบเหมือนกันหลังเรียบแล้วก็โรยอะไรนะผง โรยเกล็ดพลอยด้วยเหมือนกันนะครับนี่ โรยเกล็ดพลอยด้วยเหมือนกันกับองค์คลิปที่แล้วเลย คลิปที่แล้วเป็นทรงพระรอด คลิปนี้เป็นเตารีดนะครับเตารีดใหญ่ มวลสารดีเหมือนกันนะครับมวลสารชุดเดียวกันเลยนะครับ สร้างมาพร้อมกันปีเดียวกัน พิมพ์เล็กกับพิมพ์ใหญ่ หนังสวยมากนะครับมวลสารสวยมาก อีกองค์หนึ่งอีกองค์หนึ่งเดี๋ยวผมให้ดูอีกองค์หนึ่งเปรียบเทียบกัน มวลสารจะสวยไหมอีกองค์นี้ เปรียบเทียบกันเลยสององค์ นี่ครับสององค์ปีเดียวกันนะครับปีเดียวกัน ปีเดียวกัน แต่สีจะแตกต่างกันนิดหน่อยเห็นไหมครับ พระปีเดียวกันกดพิมพ์พร้อมกันสร้างพร้อมกัน มวลสารเดียวกัน แต่คราบว่านคราบความชื้นของแต่ละองค์จะไม่เหมือนกันนะครับไม่เหมือนกัน พิมพ์ใหญ่ปีห้าห้า องค์นี้ให้ทำบุญอยู่ที่องค์ละห้าสิบบาทนะครับองค์ละห้าสิบบาท หลังเรียบแต่โรย เกล็ดพลอยไว้เป็นมวลสาร มีเยอะไหม นี่ครับ บางองค์ก็จะมีผงแร่ด้วยดำๆนี่คือผงแร่นะครับดำๆผงแร่ อันนี้ผมไม่ได้ติดกล้องนะครับใช้กล้องโทรศัพท์อย่างเดียวเลยไม่ได้ติดกล้องให้ดู มวลสาร ผงสุวรรณมงคลผงทรายทองโรยอยู่ มีคราบว่านขึ้นนิดหน่อยนะครับ เก้าปีสิบปี ปีนี้หกห้าอันนี้พระปีห้าห้า จะสิบปีเต็มแล้วนะครับเนี่ย ถ้าพระเก็บรักษาให้ดีความชื้นไม่มีพระก็จะไม่ขึ้นราราก็จะไม่ขึ้นนะครับก็จะอยู่แบบนี้แหละ ขึ้นก็ขึ้นนิดหน่อยไม่ขึ้นเยอะ แต่พระที่มีความชื้นเยอะๆเวลาเก็บไว้ในกล่อง คราบว่านก็จะออกมาเยอะคือคราบความชื้นคราบความชื้นจะออกเยอะ ถ้าเก็บรักษาดีก็ คงสภาพเหมือนเดิมนะถ้าเก็บรักษาดีนะครับอยู่ที่เราเก็บรักษานะครับพระเนื้อว่าน สวยๆเลยมวลสารดีนะครับมวลสารดี เช่าหาบูชากันได้เลยถูกๆห้าสิบบาทนะครับเอาไว้แจกญาติพี่น้อง คนที่ไม่ได้มานะครับคนที่ไม่ได้มา นี่จะสั่งไปแจกงานต่างๆก็ได้นะครับงานบวชงานเกษียณงานขึ้นบ้านใหม่ เหมาะเลยพิมพ์ใหญ่นะครับพิมพ์ใหญ่เอาไว้ ฝากผู้หลักผู้ใหญ่ได้นะครับ ฝากผู้ใหญ่ได้ฝากอบตฝากกำนันได้เหมือนกันนะครับ สวยๆเลย พกพาติดตัวได้ติดรถได้นะครับหลวงพ่อทวดแคล้วคลาดปลอดภัย เป็นพระนิรันตรายพระที่ไม่มีอันตรายนะครับหลวงพ่อทวด เนื้อว่านผสมดินกากยายักษ์ สนใจก็แอดไลน์มาสอบถามทางเจ้าหน้าที่นะ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ห้า แปด หก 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 หนึ่ง ถึง หก สี่ นะครับแอดไลน์มาโทรมาสอบถามได้นะครับ หนึ่งละห้าสิบบาทมีค่าส่งห้าสิบบาทนะครับ จะสวยเลย สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปค่อยมาชมกันว่าจะเป็นรุ่นไหนนะเดี๋ยวผมหาก่อน หาก่อนหาก่อนหาก่อน